สวัสดีครับพบกับโค้ชกรอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้โค้ชกรจะมาสอนเรื่องของการส่งบอลโดยการกระแทกลูกฟุตบอลนะครับนี่เป็นเบสิกอีกอันหนึ่งครับที่น้องๆต้องฝึก ถ้าฝึกบ่อยๆแล้วจะมีความแม่นยำตรงเป้าหมาย น้องๆต้องฝึกบ่อยๆนะครับเพราะบางครั้งเราเล่นแล้วเราไม่มีการฝึกฝนบ่อยทำให้เราอาจจะผิดพลาดเรื่องของน้ำหนักทิศทางถ้าเราฝึกบ่อยเราจะมีความคุ้นเคยมากยิ่งขึ้นนะเราก็มาส่งไปตามเป้าหมายได้นะครับโค้ชกรจะมาสอนเรื่องของการ ส่งแบบกระแทกฟุตบอลนะครับ ติดตามชมได้นะครับ
ใช้ข้างเท้าด้านในนะครับ จับฟุตบอล พยายามควบคุมลูกฟุตบอลให้อยู่ในที่ที่เราสามารถเข้าไปถึงบอลได้ แล้วก็กระแทกด้วยข้างเท้าด้านในนะทั้งซ้ายและขวา พยายามเล่นทั้งสองเท้านะครับ เพื่อจะได้มีความคล่องแคล่วนะครับ แตะซ้ายแปด้วยขวา แตะขวาแปด้วยซ้ายนะครับ ฝึกฝนบ่อยๆนะครับ เราก็จะมีความชำนาญและความแม่นยำมากขึ้นนะครับ ให้รู้น้ำหนักและทิศทางนะครับ การวางท่าที่ถูกต้องก็สำคัญนะครับ แล้วก็จะทำให้เรา จ่ายบอลด้วยความแม่นยำและตรงนะครับ เรื่องของทิศทางน้ำหนักสำคัญน้องๆพยายามฝึกบ่อยๆนะครับ อาจจะฝึกกับเพื่อนนะครับ พยายามส่งบอลกันมาด้วยข้างเท้าด้านใน จับและแปบอลนะครับ
นั่นก็เป็นเรื่องของการฝึกเบสิกการส่งบอลโดยการกระแทกลูกฟุตบอลโต้กับเพื่อนนะให้เราฝึกบ่อยๆเราก็จะมีความแม่นยำและรู้น้ำหนักรู้ทิศทางและควบคุมลูกฟุตบอลได้ดี น้องๆฝึกฝนบ่อยๆทำให้เรามีความคุ้นเคยแล้วก็จะให้เกิดผลได้ดีนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe โค้ชกรด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ